สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐสินี คุสิริวิเชียร ชื่อเล่นชื่อเคส อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/12 เลขที่ 24 วันนี้หนูจะมารายงานข่าว เรื่องประเทศไทยยกเลิกการตีเด็กในทุกรูปแบบ ก้าวสำคัญเพื่อสิทธิเด็ก เมื่อไม่นานมานี้ประเทศไทยได้ประกาศกฎหมายใหม่ที่สำคัญมาก คือยกเลิกการลงโทษทางร่างกายกับเด็กในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการตี การเฆี่ยน การตบ หรือการใช้ความรุนแรงใดๆ ต่อเด็ก ทั้งในบ้าน โรงเรียน และสถานดูแลต่างๆ กฎหมายนี้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศลำดับที่ 68 ของโลก ที่ห้ามการตีเด็กอย่างเป็นทางการ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะผู้ใหญ่ในสังคมเห็นตรงกันว่าการตีเด็กไม่ใช่วิธีสอนที่ดีที่สุด เด็กๆ ควรได้รับความรัก ความเข้าใจ และการอบรมสั่งสอนด้วยวิธีที่สร้างสรรค์มากกว่า เช่น การพูดคุย อธิบาย หรือใช้กิจกรรมเชิงบวกแทนการใช้กำลัง เมื่อเด็กได้รับความดูแลอย่างอบอุ่น ก็จะเติบโตด้วยความที่มั่นใจ มีความสุข และกล้าแสดงออก หลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย มองเห็นว่าสิทธิเด็กคือสิ่งที่สำคัญ เด็กทุกคนมีสิทธิที่จะปลอดภัยจากความรุนแรง ได้รับความปลอดภัย การปกป้อง และการมีโอกาสเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น หากบ้านและโรงเรียนเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เด็กๆ ก็จะมีแรงบันดาลใจ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไป กฎหมายใหม่นี้ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ปกครอง ครู และคนในสังคมว่า การอบรมลูกหลานไม่ควรใช้ความรุนแรง เพราะการตีอาจทำให้เด็กหวาดกลัว รู้สึกด้อยค่า หรือไม่กล้าพูดในสิ่งที่คิด วิธีการที่ดีกว่าคือการสอนด้วยเหตุผล และเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กเห็น ดังนั้นก้าวใหม่ของประเทศไทยในการยกเลิกการตีเด็กจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก เพราะเป็นการเคารพสิทธิเด็ก และทำให้สังคมไทยก้าวไปสู่การอบรมเลี้ยงดูที่เน้นความเข้าใจและความรักมากขึ้น ข้อคิดสำหรับพวกเรา เด็กๆ ทุกคนควรจดจำว่าเรามีสิทธิที่ได้รับความรัก การปฏิบัติด้วยความเคารพ หากเพื่อนหรือใครในห้องรู้สึกไม่สบายใจจากการถูกทำร้าย เราควรยื่นมือช่วยเหลือ พูดคุย และบอกครูหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ เพื่อให้ทุกคนเติบโตอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ